สวัสดีครับ อันนี้ลุงบอลครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ไอคิว
ไอคิวครับ ไอคิวมาจากไหนครับ
มาจาก เล่นค่ะ
<laughs> มาจากชัยภูมิ
ใจคู่
ชัยภูมิเป็นหลานใครเอ่ย
อาตาย
เป็นหลานอาตาย ไม่ใช่ลูกอาตายนะครับ เป็นหลานอาตาย วันนี้จะขึ้นไหม วันนี้จะขึ้นฟ้อนไหมครับ
ขึ้น
วันนี้ขึ้นเหรอ พ่อแม่พี่น้องครับ ผู้ใดอยากให้กำลังใจ ไอคิว นะครับ ทักมาทางแชทเจมบอลก็ได้เด้อครับผม ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์หน้าที่จ่ายเด้อครับ <laughs> ให้เบิดเลยนะครับผมแถมพร้อม เดี๋ยวมีเพิ่มให้ด้วยนะครับ ถ้าใครผู้ใดเสียให้รางวัล ไอคิว นะครับ ตาหักแห้งพี่น้อง จังได๋ค่อยมีหลานตาหักคักตาหักแน่ บักหลาขี้ดื้อเป็นบ่ลูก
เป็ด
คือฟ้อนเป็นผู้ใดหัดฟ้อน ใครหัดฟ้อนให้ ไอคิว ครับ
นอุ้ย
ไอคิว ทำเป็นเองเหรอ ทำแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ย ไอคิว เก่งมากเลยนะ ถูกจังหวะด้วยนะ เนี่ย ใครสอน ไอคิว สังเกตอาตายเหรอ
ไม่
ไอคิว ทำเป็นเองเหรอครับ
ครับ
เก่งจังเลย
หนูฟังเพลงเด็ก ที่มีตรงตอนลำหนูก็ลำไปเรื่อยๆมันก็ได้
มันก็ได้เอง <laughs> ที่เนาะ ฉลาดแห้งตาหักแห้ง วันนี้ไอคิวกินข้าวหรือยัง
กินละ
กินกับอีหยัง
กับกินกับใจ
กินกับไก่เหรอ ฟ้อนก็เป็น ฟ้อนก็ถือจังหวะ เด้าก็ถือจังหวะ บ่บอกยากพร้อม บอกง่ายพร้อม
โอ้ย
ขี้เล่นพร้อมด้วยพี่น้องครับ ที่สำคัญหล่อด้วย รู้ไหมว่าตัวเองหล่อ <laughs> รู้ไหม รู้ไหมว่าตัวเองหล่อ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ ไอคิวหล่อนะ ไอคิวเก่งด้วย ไอคิวต้องเป็นคนเก่งแบบนี้ตลอดนะครับ พระเอกน้อยเลยเด้นี่
หนูจะเป็นนักบอล
หนูจะเป็นนักบอล เป็นนักบอลก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ ไอคิวเก่ง อยากเป็นนักบอลแต่ว่าต้องขยันซ้อมนะ อย่าเพิ่มมีผู้สาวนะ
ครับ
ครับ <laughs> หูจะกลัวแม่ง พรุ่งนี้ก็หยุดแล้ว เป็นปะ เดี๋ยวอาต่ายก็พาไปจับปลาอีกเหรอ
ได้
<laughs> ได้เยอะไหม
ได้
ได้ ถามได้ตอบได้ กุมารหน่อย <laughs> ชุดใคร ไอคิวใส่สีชมพูชุดใครครับ อ่ะฮึบฮึบ อ่ะฮึบฮึบ <laughs> พี่โมดทำยังไง พี่โมดทำท่าไหน <laughs> ลุงบอยทำท่าไหน
ลุงบอย
ลุงบอย <laughs> พี่น้องครับตาหักแห้ง เป็นลุงบอลเป็นหนี้ไอคิวอยู่เมื่อวานวันก่อนไอคิวร้องเพลง เดี๋ยววันนี้จะให้พร้อมกันนะ เดี๋ยวลุงบอลจะให้มาลัยวันนี้นะครับ ขึ้นเวทีนะ ถ้าขึ้นเวทีจะได้มาลัยจากลุงบอลด้วยนะครับ โอเค อย่าลืมติดตามนะครับกดติดตามไว้น้ำนะครับพี่น้องครับอย่าลืมติดตาม ไอคิว ด้วยนะครับเผื่อมีเพจ ไอคิว นะครับผม คลิปวิดีโอความน่ารักของเพิ่นก็สิอยู่ทางช่องของน้องต่ายสุวรรณันท์แฟนเพจนะครับผมอย่าลืมกดติดตามรับชมความสามารถความน่ารักของน้อง ไอคิว ได้นะครับหลานน้องต่ายสุวรรณันท์นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย